สวัสดีค่ะ พบกับครูอีกครั้งนะคะ ครูผานิติระเศรษฐศักดิ์ค่ะสำหรับตอนที่ผ่านมานะคะ นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับการหาค่าความจริงของประพจน์ที่มีตัวเชื่อมไปแล้วสองตัว ก็คือตัวเชื่อมและ แล้วก็ตัวเชื่อมหรือนะคะ เราลองมาทบทวนกันดูนะคะว่า ค่าความจริงของการเชื่อมประพจน์ ตัวเชื่อมและ แล้วก็ตัวเชื่อมหรือนะคะ มีค่าความจริงเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูตัวเชื่อมและก่อนนะคะ P และ Q นะคะ ช่องที่สามนะคะ สัญลักษณ์ P และ Q ถ้าเกิด P เป็นจริง Q เป็นจริงนะคะ P และ Q จะเป็นจริงค่ะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ P และ Q เป็นเท็จนะคะ P เป็นเท็จ Q เป็นจริง P และ Q เป็นเท็จนะคะ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ P และ Q เป็นเท็จนะคะ นักเรียนจำง่ายๆนะคะสำหรับค่าความจริงของตัวเชื่อมและ ถ้าหากว่าทั้งสองตัวนะคะที่นักเรียนนำมาเชื่อมกัน มีค่าความจริงเป็นจริงนะคะ จริงและจริงจะเป็นจริงค่ะ ถ้าเกิดมีเท็จในและหนึ่งประพจน์หรือสองประพจน์ขึ้นไป นี่จะทำให้ค่าความจริงของการเชื่อมด้วยและเป็นเท็จทันทีเลยนะคะสำหรับหรือนะคะช่องที่สี่ของตาราง P หรือ Q นะคะ จริงหรือจริงเป็นจริงค่ะจริงหรือเท็จเป็นจริงเช่นเดียวกันค่ะ เท็จหรือจริงเป็นจริงค่ะ เท็จหรือเท็จเป็นเท็จสำหรับการเชื่อมด้วยหรือนะคะ ให้นักเรียนจำตัวนี้ค่ะ เท็จหรือเท็จเป็นเท็จนะคะ ประพจน์สองประพจน์เป็นเท็จทั้งคู่ เชื่อมด้วยหรือนะคะ ค่าความจริงจะออกมาเป็นเท็จค่ะสำหรับกรณีอื่นๆจะเป็นจริงหมดเลยค่ะสำหรับตัวเชื่อมและนะคะ ต้องเป็นจริงและจริงเป็นจริงที่เหลือจะเป็นเท็จค่ะสำหรับตัวเชื่อมหรือนะคะ เท็จหรือเท็จเป็นเท็จที่เหลือจะเป็นจริงนะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนจะได้ทำกิจกรรม เพื่อหาค่าความจริงของการเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมอีกสองตัวที่เหลือนะคะ ก็คือถ้าแล้วแล้วก็ก็ต่อเมื่อ กิจกรรมแรกก่อนนะคะ เป็นถ้าแล้วนะคะ เราลองมาทบทวนการเชื่อมด้วยถ้าแล้วให้ P แทนประพจน์ปิ่นตั้งใจเรียน Q แทนประพจน์ปิ่นจะสอบผ่าน
ถ้า
P แล้ว Q นะคะก็จะได้ว่าถ้าปิ่นตั้งใจเรียนแล้วปิ่นจะสอบผ่าน ข้อที่สองนะคะ ปิ่นสอบได้ที่หนึ่งอันนี้เป็น P Q แม่จะให้รางวัล
ถ้า
P แล้ว Q นะคะ ถ้าปิ่นสอบได้ที่หนึ่งแล้วแม่จะให้รางวัล ข้อที่สามนะคะ ประพจน์ P บอกว่าวันนี้ฝนตก Q หลังคาบ้านเปียก
ถ้า
P แล้ว Q นะคะ ถ้าวันนี้ฝนตกแล้วหลังคาบ้านเปียก ข้อสุดท้ายนะคะ P สองบวกสามเท่ากับสามบวกสอง Q นะคะสี่คูณสองบวกสามเท่ากับสี่คูณสามบวกสองค่ะถ้าเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะคะก็จะได้ว่าถ้าสองบวกสามเท่ากับสามบวกสองแล้วสี่คูณสองบวกสามเท่ากับสี่คูณสามบวกสองค่ะนักเรียนจะสังเกตว่าการเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะคะจะมีข้อความที่อยู่หลังคำว่าถ้าแล้วก็ข้อความที่อยู่หลังคำว่าแล้วตัวที่อยู่หลังคำว่าถ้านะคะเราจะเรียกว่าเหตุแล้วก็ข้อความที่อยู่หลังคำว่าแล้วนะคะเราจะเรียกว่าผลนะคะทีนี้เรามาดูกิจกรรมนะคะสัญญาระหว่างพ่อกับจิ๋วนักเรียนมาดูนะคะว่าพ่อกับจิ๋วเขาสัญญาอะไรกันให้ P แทนข้อความจิ๋วกวาดบ้านเสร็จ Q แทนข้อความพ่อจะให้ขนม
ถ้า
P แล้ว Q ก็จะแทนข้อความถ้าจิ๋วกวาดบ้านเสร็จแล้วพ่อจะให้ขนมถ้าจิ๋วกวาดบ้านเสร็จแล้วพ่อจะให้ขนมเหตุเป็นอะไรคะนักเรียนเหตุคือจิ๋วกวาดบ้านเสร็จผลคือพ่อจะให้ขนมนะคะเรามาศึกษาค่าความจริงของแต่ละกรณีกันเลยค่ะดูกรณีแรกนะคะ P เป็นจริง Q เป็นจริง P เป็นจริงหมายถึงจิ๋วกวาดบ้านเสร็จ Q เป็นจริงหมายถึงพ่อให้ขนมแก่จิ๋วนะคะแสดงว่าพ่อรักษาสัญญาไหมคะนักเรียนรักษาสัญญาใช่ไหมคะแสดงว่า
ถ้า
จริงแล้วจริงเป็นจริงนี่กรณีที่หนึ่งนะคะจริงแล้วจริงเป็นจริงนะคะกรณีต่อไปค่ะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จนะคะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จแสดงว่าจิ๋วกวาดบ้านเสร็จค่ะแต่คุณพ่อไม่ให้ขนมจิ๋วค่ะแสดงว่าคุณพ่อรักษาสัญญาไหมคะคุณพ่อไม่รักษาสัญญากับจิ๋วใช่ไหมคะแสดงว่า
ถ้า
P แล้ว Q เป็นเท็จค่ะกรณีที่สองนะคะ
ถ้า
จริงแล้วเท็จเป็นเท็จนะคะกรณีต่อมากรณีที่สามนะคะ P เป็นเท็จ Q เป็นจริง P เป็นเท็จหมายถึงจิ๋วกวาดบ้านไม่เสร็จ Q เป็นจริงหมายถึงพ่อให้ขนมจิ๋วถ้านักเรียนเป็นจิ๋วนักเรียนดีใจไหมคะคุณพ่อให้ขนมแบบนี้เราตกลงร่วมกันนะคะว่าคุณพ่อรักษาสัญญานะคะก็คือคุณพ่อให้ขนมแก่จิ๋ว
ถ้า
เท็จแล้วจริงเป็นจริงนะคะกรณีสุดท้ายค่ะ
ถ้า
เท็จแล้วเท็จเมื่อ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จนะคะจิ๋วกวาดบ้านไม่เสร็จพ่อไม่ให้ขนมแก่จิ๋วเป็นยังไงคะพ่อโกหกจิ๋วไหมพ่อไม่ได้โกหกพ่อก็ไม่ได้ทำผิดสัญญาใดๆเพราะว่าจิ๋วกวาดบ้านไม่เสร็จกรณี
ถ้า
เท็จแล้วเท็จเราถือว่าค่าความจริงเป็นจริงนะคะเรามาสรุปทั้งสี่กรณีนะคะกรณีแรกนะคะ
ถ้า
จริงแล้วจริงเป็นจริงค่ะกรณีที่สอง
ถ้า
จริงแล้วเท็จค่ะเป็นเท็จกรณีที่สาม
ถ้า
เท็จแล้วจริงเป็นจริงค่ะกรณีที่สี่
ถ้า
เท็จแล้วเท็จเป็นจริงค่ะจากตารางนี้นะคะนักเรียนมองเห็นอะไร ได้ข้อสรุปอะไร นักเรียนดูกรณีที่แตกต่างค่ะ กรณีที่แตกต่างคือจริงแล้วเท็จเป็นเท็จนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ เราจะได้ข้อตกลงว่าประพจน์ใหม่ที่เกิดจากการเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วนะคะ จะเกิดเท็จได้เพียงกรณีเดียวเท่านั้น ก็คือ P เป็นจริงค่ะ แล้วก็ Q เป็นเท็จนะคะ ทุกกรณีที่เหลือจะเป็นจริงหมดเลยนะคะ มีกรณีเดียวคือ
ถ้า
จริงแล้วเท็จเป็นเท็จนะคะ นักเรียนต้องจำนะคะ ตัวนี้เจอเยอะมากๆเลยค่ะ ต่อมาเรามาหาค่าความจริงของประพจน์ที่มีตัวเชื่อมถ้าแล้ว ยกตัวอย่าง ถ้า ห้า เป็นจำนวนคี่ แล้ว ห้า ยกกำลังสี่เป็นจำนวนคี่ ห้า เป็นจำนวนคี่ ค่าความจริงเป็นจริงนะคะ ห้า ยกกำลังสี่เป็นจำนวนคี่ ห้า ยกกำลังสี่คือ ห้า คูณกันสี่ตัว ห้า คูณกันสี่ตัวได้ หกร้อยยี่สิบห้า เป็นจำนวนคี่ เพราะฉะนั้น ห้า ยกกำลังสี่เป็นจำนวนคี่ มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะสำหรับประโยคถ้า ห้า เป็นจำนวนคี่แล้ว ห้า ยกกำลังสี่เป็นจำนวนคี่ มีค่าความจริงเป็นอะไร วิธีการที่นักเรียนจะดูนะคะว่ามีค่าความจริงเป็นอย่างไร นักเรียนจะต้องนำประพจน์นะคะมาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วก็คือเป็น
ถ้า
จริงแล้วจริง ที่เมื่อกี้เราศึกษา
ถ้า
จริงแล้วจริงก็จะเป็นจริงนะคะ เหตุผลก็จะเขียนอย่างนี้ค่ะ เพราะว่า ห้า เป็นจำนวนคี่ แล้วก็ ห้า ยกกำลังสี่ มีค่าความจริงเป็นจริงทั้งคู่นะคะ สองตัวนี้เมื่อเป็นจริงทั้งคู่เชื่อมด้วยถ้าแล้วก็จะเป็นจริงค่ะ ถ้าศูนย์เป็นจำนวนเต็มแล้วศูนย์เป็นจำนวนลบ ดูประพจน์แรกก่อนนะคะ ศูนย์เป็นจำนวนเต็มเป็นจริงค่ะ ศูนย์เป็นจำนวนลบเป็นเท็จค่ะ ข้อนี้ก็จะอยู่ในรูป
ถ้า
จริงแล้วเท็จ จริงแล้วเท็จที่เราศึกษานะคะ ก็จะมีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ เหตุผลเพราะศูนย์เป็นจำนวนเต็มและศูนย์เป็นจำนวนลบมีค่าความจริงเป็นจริงและเท็จตามลำดับเมื่อเชื่อมด้วยถ้าแล้ว
ถ้า
จริงแล้วเท็จจึงเป็นเท็จค่ะ ข้อที่สามถ้าม้ามีปีกแล้วนกบินได้ มีค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จค่ะ วิธีการคิดค่ะ นักเรียนดูประพจน์แรก ม้ามีปีก ม้าจริงไม่มีปีกนะคะ เพราะฉะนั้นม้ามีปีกเป็นเท็จ นกบินได้ นกบินได้เป็นจริง ข้อนี้จึงอยู่ในรูปของ
ถ้า
เท็จแล้วจริง เป็นจริงค่ะ เหตุผล ม้ามีปีกและนกบินได้ มีค่าความจริงเป็นเท็จและจริงตามลำดับ พออยู่ในรูปของ
ถ้า
เท็จแล้วจริงนะคะ จึงมีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ กรณีต่อไปนะคะ ถ้าสี่เป็นจำนวนคี่ แล้วสี่คูณสามเป็นจำนวนคี่ สี่เป็นจำนวนคี่ มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ เพราะว่าสี่เป็นจำนวนคู่ สี่คูณสามเป็นจำนวนคี่ สี่คูณสามได้สิบสอง สิบสองไม่ใช่จำนวนคี่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเป็นเท็จค่ะ ข้อนี้ก็จะอยู่ในรูป
ถ้า
เท็จแล้วเท็จ เมื่อกี้ที่เราศึกษา
ถ้า
เท็จแล้วเท็จเป็น จริงค่ะ เหตุผล เพราะว่า สี่ เป็นจำนวนคี่และ สี่คูณสาม เป็นจำนวนคี่ มีค่าความจริงเป็นเท็จทั้งคู่ เมื่อเชื่อมด้วยถ้าแล้วจึงเป็นจริงค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูตัวเชื่อมต่อไปค่ะ ตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อนะคะ เรามาพิจารณาประโยคก่อนค่ะ ประโยคแรก ดาวเรียนจบเป็น P Q ดาวสอบผ่านทุกวิชา P ก็ต่อเมื่อ Q ก็จะเป็นดาวเรียนจบก็ต่อเมื่อดาวสอบผ่านทุกวิชา ข้อสองนะคะ รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เป็น P นะคะ Q รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีด้านยาวเท่ากันสองด้าน เมื่อเชื่อมด้วยถ้าแล้วก็จะได้ว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ก็ต่อเมื่อรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีด้านยาวเท่ากันสองด้าน และข้อสุดท้ายนะคะสองบวกสามเท่ากับสามบวกสองเป็น P นะคะ Q สี่คูณวงเล็บสองบวกสามเท่ากับสี่คูณวงเล็บสามบวกสองนะคะ ก็จะได้ว่าสองบวกสามเท่ากับสามบวกสองก็ต่อเมื่อสี่คูณวงเล็บสองบวกสามเท่ากับสี่คูณวงเล็บสามบวกสองนะคะสำหรับกิจกรรมที่จะศึกษาค่าความจริงของตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อครูให้ชื่อกิจกรรมว่าเกรดวิชาคณิตศาสตร์ของปุยนุ่นค่ะ ให้ P นะคะแทนข้อความปุยนุ่นได้เกรดสี่วิชาคณิตศาสตร์ Q แทนข้อความปุยนุ่นได้ตั้งแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมด P ก็ต่อเมื่อ Q แทนข้อความปุยนุ่นได้เกรดสี่วิชาคณิตศาสตร์ก็ต่อเมื่อปุยนุ่นได้คะแนนตั้งแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมด จะได้เกรดสี่ต้องเป็นยังไงคะ ได้คะแนนตั้งแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ดูกรณีที่หนึ่งค่ะ P เป็นจริง Q เป็นจริง แสดงว่าปุยนุ่นได้เกรดสี่และปุยนุ่นก็ได้คะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ การเกิดขึ้นของสถานการณ์นี้เกิดขึ้นจริงไหมคะ ได้เกรดสี่ก็ต่อเมื่อได้ แปดสิบ คะแนนขึ้นไป เป็นไปได้ค่ะ ถ้าเราไปดูคะแนนของปุยนุ่นได้เกรดสี่ก็แปลว่าสองตัวนี้สอดคล้องกันนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้จริง นั่นหมายความว่าจริงก็ต่อเมื่อจริงนะคะ ได้ค่าความจริงเป็นจริงค่ะ กรณีที่สอง P เป็นจริง Q เป็นเท็จ หมายความว่าปุยนุ่นได้เกรดสี่ แต่คะแนนของปุยนุ่นไม่ได้ตั้งแต่ แปดสิบ คะแนนขึ้นไป สถานการณ์นี้เกิดขึ้นได้จริงไหมคะ เกิดขึ้นไม่ได้ การจะได้เกรดสี่ โดยที่คะแนนไม่ถึง แปดสิบ คะแนน เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นจริงก็ต่อเมื่อเท็จเป็นเท็จนะคะ กรณีที่สาม P เท็จ Q จริง แปลว่าปุยนุ่นไม่ได้เกรดสี่ แต่เมื่อไปดูคะแนนของปุยนุ่น พบว่าปุยนุ่นได้คะแนนตั้งแต่ แปดสิบ คะแนนขึ้นไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้จริงไหมคะ เหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าการได้เกรดสี่ โดยที่คะแนนไม่ถึง แปดสิบ คะแนนเนี่ย แปลว่าคะแนนไม่ถูกต้อง นั่นหมายความว่าเท็จก็ต่อเมื่อจริงเป็นเท็จนะคะ และกรณีสุดท้ายนะคะ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จหมายความว่าปุยนุ่นไม่ได้เกรดสี่ และคะแนนของปุยนุ่นก็ไม่ถึง แปดสิบ คะแนน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไหมคะ เกิดขึ้นค่ะ ถ้าไม่ได้เกรดสี่ เมื่อคะแนนไม่ถึง แปดสิบ คะแนนก็เกิดขึ้นได้นะคะ เท็จก็ต่อเมื่อเท็จเป็นจริงค่ะ เรามาสรุปรวมอีกครั้งนะคะ จริงก็ต่อเมื่อจริงเป็นจริงค่ะจริงก็ต่อเมื่อเท็จเป็นเท็จค่ะเท็จก็ต่อเมื่อจริงเป็นเท็จค่ะเท็จก็ต่อเมื่อเท็จเป็นจริงนะคะวิธีการสังเกตนะคะนักเรียนสังเกตอะไรได้จากข้อมูลในตารางนี้ไม่รู้ว่าจะสังเกตได้เหมือนครูหรือเปล่านะคะสิ่งที่ครูพบก็คือถ้าเกิดว่าประพจน์สองประพจน์เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อโดยที่มีค่าความจริงเหมือนกันนะคะค่าความจริงที่เกิดขึ้นจะเป็นจริงค่ะก็คือจริงก็ต่อเมื่อจริงเป็นจริงเท็จก็ต่อเมื่อเท็จเป็นจริง ในขณะที่ถ้าสองประพจน์มีค่าความจริงต่างกันเมื่อเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อค่าความจริงของประพจน์ใหม่ที่ได้ก็จะเป็นเท็จค่ะสรุปง่ายๆจำกันง่ายๆก็คือถ้าเหมือนกันเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเป็นจริงถ้าต่างกันเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อก็เป็นเท็จสำหรับประพจน์ก็ต่อเมื่อนะคะจะมีความหมายที่นักเรียนต้องรู้นะคะก็คือ P ก็ต่อเมื่อ Q เขาจะมีความหมายว่า
ถ้า
P แล้ว Q และ
ถ้า
Q แล้ว P ด้วยนะคะเช่นให้ P แทนสองคูณกับวงเล็บสามบวกสองเท่ากับสองคูณห้า Q แทนสามบวกสองเท่ากับห้า P ก็ต่อเมื่อ Q ก็จะหมายถึงสองคูณวงเล็บสามบวกสองเท่ากับสองคูณห้าก็ต่อเมื่อสามบวกสองเท่ากับห้านี่คือก็ต่อเมื่อปกตินะคะทีนี้มาดูก็ต่อเมื่อตรงนี้สามารถมีความหมายอีกความหมายหนึ่งเป็น
ถ้า
P แล้ว Q และ
ถ้า
Q แล้ว P ได้ด้วยประโยคด้านบนนะคะก็จะสามารถเขียนในรูปของ
ถ้า
P แล้ว Q และ
ถ้า
Q แล้ว P ได้เป็นถ้าสองคูณวงเล็บสามบวกสองเท่ากับสองคูณห้าแล้วสามบวกสองเท่ากับห้านี่คือ
ถ้า
P แล้ว Q และ
ถ้า
Q แล้ว P ก็จะได้ว่าถ้าสามบวกสองเท่ากับห้าแล้วสองคูณวงเล็บสามบวกสองเท่ากับสองคูณห้าก็คือ
ถ้า
P แล้ว Q และ
ถ้า
Q แล้ว P ได้เท่ากับ P ก็ต่อเมื่อ Q นะคะสำหรับบทนิยามทางคณิตศาสตร์ข้อความหรือบทนิยามต่างๆทางคณิตศาสตร์ถ้ามีตัวเชื่อมจะหมายถึงก็ต่อเมื่อเช่นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันสองด้านความหมายคืออะไรหมายถึงรูปสามเหลี่ยมใดจะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็ต่อเมื่อรูปสามเหลี่ยมนั้นมีด้านยาวเท่ากันสองด้านเห็นไหมคะคำเชื่อมว่าคือด้านบนในความหมายทางคณิตศาสตร์ก็คือก็ต่อเมื่อนั่นเองซึ่งมีความหมายเช่นเดียวกับ
ถ้า
P แล้ว Q และ
ถ้า
Q แล้ว P ก็คือสามารถเขียนอีกแบบได้เป็นถ้ารูปสามเหลี่ยมใดเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วรูปสามเหลี่ยมนั้นมีด้านยาวเท่ากันสองด้าน
ถ้า
P แล้ว Q นะคะภาษาเรียกติดปากก็คือขาไปแล้วก็ขากลับก็คือ
ถ้า
Q แล้ว P ถ้ารูปสามเหลี่ยมใดมีด้านยาวเท่ากันสองด้านแล้ว รูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ นี่เป็นการใช้ตรรกศาสตร์นะคะในเรื่องของตัวเชื่อมได้แก่ก็ต่อเมื่อเกี่ยวกับบทนิยามทางคณิตศาสตร์ค่ะ ทีนี้มาดูการหาค่าความจริงของประพจน์ที่มีตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อนะคะ ตัวอย่างแรก สอง น้อยกว่า สาม ก็ต่อเมื่อเศษหนึ่งส่วนสองมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสาม สอง น้อยกว่า สาม เป็นจริงค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสาม นักเรียนลองเปรียบเทียบดูนะคะ ลองง่ายๆคูณไขว้ก็ได้ค่ะ สามคูณหนึ่งได้สามนะคะ สองคูณหนึ่งได้สอง สามมากกว่าสอง เป็นจริงค่ะ จริงก็ต่อเมื่อจริง มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ เหตุผลนะคะ สอง น้อยกว่า สาม และหนึ่งส่วนสอง มากกว่าหนึ่งส่วนสาม มีค่าความจริงเป็นจริงทั้งคู่ จริงก็ต่อเมื่อจริงจึงเป็นจริงค่ะ ตัวอย่างต่อไป สอง ยกกำลังสอง เท่ากับลบสอง ยกกำลังสอง ก็ต่อเมื่อ สอง เท่ากับลบสอง สอง ยกกำลังสองได้สี่ค่ะ ลบสอง ยกกำลังสอง คือลบสองคูณกันสองตัวนะคะ ลบสองคูณลบสองก็ได้สี่เช่นเดียวกันค่ะ สี่เท่ากับสี่เป็นจริงค่ะ สอง เท่ากับลบสอง เป็นเท็จค่ะ แสดงว่าประพจน์ด้านหน้าเป็นจริงนะคะ ประพจน์ด้านหลังเป็นเท็จ จริงก็ต่อเมื่อเท็จเป็นเท็จค่ะ เหตุผล สอง ยกกำลังสอง เท่ากับลบสองกำลังสองเป็นจริง แต่ สอง เท่ากับลบสองเป็นเท็จ จริงก็ต่อเมื่อเท็จก็จะได้เท็จนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ หนึ่ง ไม่ใช่สมาชิกของเซตของหนึ่งกับสอง ก็ต่อเมื่อเซตของหนึ่งเป็นสับเซตของเซตของหนึ่งกับสองค่ะ ดูประพจน์ หนึ่ง ไม่เป็นสมาชิกของเซตของหนึ่งกับสองนะคะ เป็นเท็จค่ะ เพราะว่าในเซตของหนึ่งกับสอง มีสมาชิกสองตัวคือหนึ่งและสอง แสดงว่าหนึ่งอยู่ในเซตนี้นะคะ หนึ่งก็เป็นสมาชิก นั่นหมายความว่าประโยคนี้จึงเป็นเท็จค่ะ ดูประโยคด้านหลังนะคะ เซตของหนึ่งเป็นสับเซตของหนึ่งกับสอง เป็นจริงค่ะ เพราะว่าสมาชิกทุกตัวในเซตของหนึ่งนะคะ อยู่ในเซตของหนึ่งกับสอง ซึ่งเป็นความหมายของการเป็นสับเซตค่ะ เท็จก็ต่อเมื่อจริง มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ สำหรับข้อนี้คำอธิบายก็คือเพราะว่าหนึ่งไม่เป็นสมาชิกของเซตของหนึ่งกับสอง มีค่าความจริงเป็นเท็จ แต่เซตของหนึ่งเป็นสับเซตของเซตของหนึ่งกับสอง มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ เมื่อนำมาเชื่อมกันนะคะ เท็จก็ต่อเมื่อจริงจึงเป็นเท็จค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนลองคิดไปพร้อมๆกับครูนะคะว่าประโยคนี้นะคะ มีค่าความจริงเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ เจ็ดหารด้วยสองลงตัว ก็ต่อเมื่อเจ็ดเป็นจำนวนคู่ คิดทีละประพจน์นะคะ เจ็ดหารด้วยสองลงตัว เป็นอะไรคะนักเรียน เป็นเท็จค่ะ เจ็ดเป็นจำนวนคู่ เป็นเท็จเช่นเดียวกันค่ะ เท็จก็ต่อเมื่อเท็จจึงมีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ เหตุผลเพราะว่าเจ็ดหารด้วยสองลงตัว และเจ็ดเป็นจำนวนคู่ มีค่าความจริงเป็นเท็จทั้งคู่นั่นเองค่ะ สรุปนะคะ ถึงตอนนี้นักเรียนได้ทำกิจกรรมเพื่อศึกษาค่าความจริงของตัวเชื่อมของประพจน์ทั้งหมดแล้วนะคะ ที่นักเรียนได้ทำไปก็คือมีและ หรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อ สรุปเป็นตารางรวมอีกครั้งนะคะสำหรับตัวเชื่อมและนะคะ ก็จะมีจริงและจริงเป็นจริง จริงและเท็จเป็นเท็จ เท็จและจริงเป็นเท็จ เท็จและเท็จเป็นเท็จสำหรับหรือนะคะจะมีเท็จกรณีเดียวก็คือเท็จหรือเท็จเป็นเท็จที่เหลือเป็นจริงนะคะ ถ้าแล้วนะคะก็จะมีถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จที่เหลือเป็นจริงนะคะ ก็ต่อเมื่อถ้าค่าความจริงเหมือนกันเป็นจริง ถ้าค่าความจริงต่างกันเป็นเท็จ ครูจะวงสำหรับตัวที่ให้นักเรียนได้จดจำง่ายๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอให้นักเรียนได้ทบทวนเรื่องค่าความจริงของประพจน์นะคะ ที่เกิดจากการเชื่อมด้วยตัวเชื่อมต่างๆนะคะ เพื่อที่ให้นักเรียนเนี่ยได้นำมาใช้ในการเรียนในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การเชื่อมประพจน์นะครับ มันจะมีด้วยกัน สี่ แบบก็คือและหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อนะครับ อันนี้เป็นตารางแสดงค่าความจริงของแต่ละแบบนะครับอ่ะจริงและจริงเนี่ยจำง่ายนะครับ การเชื่อมด้วยและนะครับ มันต้องเป็นจริงทั้งคู่มันถึงจะเป็นจริงนะครับ นี่เป็นจริง อันนี้ถ้าเกิดมีอะไรอันหนึ่งเป็นเท็จก็จะเป็นเท็จทั้งหมดนะครับ การเชื่อมด้วยหรือนะครับ นี่ให้ดูอันนี้ จะหรือนะครับ มันต้องเป็นเท็จทั้งคู่มันถึงจะออกมาเป็นเท็จทันทีนะครับจำง่ายๆ แบบนี้ ถ้าเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะครับจำแค่นี้ ถ้าข้างหน้าเหตุเป็นจริงแล้วผลมันดันเป็นเท็จ ประโยคถ้าแล้วนั้นก็จะเป็นประโยคที่เป็นเท็จทันทีนะครับ ก็ต่อเมื่อนะครับ อันนี้จำง่ายนะครับ เหมือนกันเป็นจริง เท็จเหมือนกันก็เป็นจริงประมาณนี้นะครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน